สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ
Read the line
วันนี้นะครับอ้าวนี่ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
ก็ล้มแบบท่ายากอะพี่เล่นท่ายากก็อย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยเล่น ท่ายากเลยเหรอ
ล้อเล่นนะไม่ได้ท่ายากอะไรเลย <laughs> ล้มโง่ๆเลยควายๆเลยจริงๆมันเป็นแบบจังหวะที่เหมือนแบบคนล้มไม่เป็นอ่ะพี่
อ่า
เนี่ย
โอเค
ว่าจะถามอยู่ว่าคนที่เขาเล่นโหดๆอ่ะเขาล้มยังไงทำไมล้มไงก็ไม่เจ็บ
อ่า วันนี้บอกใบ้หรือเปล่าแสดงว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับน่าจะเป็นคนที่ดุดันโหดแล้วก็ล้มแล้วไม่ค่อยเจ็บใช่ไหม
โหผมเห็นมันเจ็บน้อยมากนะพี่เอาจริงๆแต่โหดนะเล่นท่าโหดทุกท่า
โอเค จะเป็นใครนั้นนะครับไปพบกับเขาเลยครับ แนะนำตัวเลยครับว่าเป็นใครมายังไงครับ
ร้อนมากพี่
อืม
สวัสดีครับผมแจ็คนะครับทรงกฎกุลทินีครับผมบ้านอยู่นครปฐมครับ
อายุเท่าไหร่อะแจ็ค
ปีนี้เข้า30แล้วครับ30 ปีพี่
ปีนี้ อ๋อเพิ่ง 30 เพิ่ง 30เลยใช่ไหม
30 ปี
ใช่ใช่เมื่อเพิ่ง30เมื่อมกราที่ผ่านมา
อืม
เริ่มเล่น surfskate มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ถ้าเกิดนับจนถึงตอนนี้พี่น่าจะประมาณ2 ปีมั้งพี่ช่วงที่เซิร์ฟบูมขึ้นมาตอนแรกเลย
บูม ทุกคนเลยนะเล่นกันอย่าง
อ่า
ใช่พี่
นี้ทุกคนเลย
เออส่วนใหญ่เริ่มตอนนั้น
อยากเล่น surfskate อยู่แล้วหรือว่า อยากเล่นสเก็ตบอร์ดหรืออะไร
คือตอนนั้นอะไม่ได้เข้าใจว่า surfskate มันคือเซิร์ฟที่เขาเล่นอยู่ในทะเลแล้วเขาจำลองขึ้นมา
อ่า
อ่า
อืม
คือเข้าใจว่ามันเป็นสเก็ตบอร์ดแต่มันสามารถเลี้ยวได้
อ่
อ่
แล้วดู
า
า
น่าจะเจ็บน้อย
อ่า
กว่าสเก็ตบอร์ด
จริงเหรอ
ใช่พี่
จริงพี่เจ็บน้อยจะตายไม่มีอะไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่มีอะไรเจ็บทั้งนั้นกีฬานี้นี่แจ็คก็คืออยากเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็มา
นี่ไงเซิร์ฟสเก็ต
ใช่ใช่ครับ
เห็นว่า surfskate มันน่าจะง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่พี่แล้วก็บวกกับเหมือนเมื่อก่อนด้วยความที่สเก็ตบอร์ดมันแพงพี่
อืม อืม
ราคามันสูงแล้วเราเป็นนักเรียนแบบ
อ่า
ก็
4-5 พันก็ถือว่าแพงแล้วอ่ะพี่
อ่า
สเก็ตบอร์ดประมาณนี้
ใช่
ตอนนั้น
ในตอนนั้นใช่ใช่ครับมันแพงก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้เล่น
3,000 complete อะไรอย่างงี้นะ
โอเคแล้วสมมติตอนนี้แจ็คเล่นสเก็ตบอร์ดหรือ
อืม
surfskate หรือว่าเล่นได้ทั้งคู่
จริงๆเล่นเล่นได้ทั้งคู่พี่เล่นเล่นได้ทั้งคู่ในความคิดผมนะก็คือเหมือนกับแบบเซิร์ฟด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบมันมีบางอย่างที่เราแบบอยากได้จาก
ชอบทั้งคู่ อ่า
street ด้วย
อ่า
แต่ว่าอยากเอามาประยุกต์ใส่ในเซิร์ฟ
อ่
อืม
อะไรแบบนี้
าก็ได้เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะ
อันนี้
ใช่
อันนี้ก็เหมือนที่เคยเกริ่นไว้แล้วนั่นแหละว่าจริงๆ surfskate มันเล่นได้หลายสไตล์นะอันเนี้ยที่เอาแจ็คมาเนี่ยก็เพราะว่าแจ็คเป็นคนเล่นอีกสายเลยใช่ไหมแจ็คก็ชอบสายแบบ
ใช่ อ่า
ท่าเยอะดุดันหน่อยเล่น
ใช่
bowl อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่พี่ชอบเล่นโบ
ถามย้อนนิดนึงว่าอย่างแจ็คเงี้ยจริงๆแล้วอะแต่ก่อนเป็นอะไรมาก่อน
อืม
เล่นกีฬาอะไรมาก่อน
เออ
ถ้ากีฬาพี่เป็นนักบอล
อ่า
เป็นนักบอลใช่ป่ะเป็นนักกีฬาของโรงเรียน
บอล เอ้า
ก็คือเป็นช้างเผือกเลยพี่
ช้างเผือกช้างเผือกคืออะไรอะ
ช้างเผือกนี่คือตัวสีขาวๆ
ก็คือใช่พี่ตัวสีขาวๆ
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ
ใช่
อ้วนๆ
แล้วก็เขาจะมีตรงนี้
ไอเดียชอบตรงเนี้ยแหละชอบตรงมันเล่าเรื่องราวนี่แหละ
ไปทางนี้กับไอ้แจ็คไม่ได้นะยาว
<laughs> ยาว
ยาวเลยถ้าเกิดไปทางนี้กับแจ็คอะ
ต้องรีบตัดบท
เออ
มันก็จะเป็น feel แบบคือเหมือนเป็นนักกีฬาที่แบบได้ทุนเรียนฟรี
อ่า
ของโรงเรียนเลยเข้า
อืม
ก็คือเป็นเกี่ยวกับฟุตบอล
มา ใช่
เออ
มันเกี่ยวกับฟุตบอลเข้ามาเลย
แล้วเล่นถึงระดับไหนอะแจ็คแบบเล่นเป็นอาชีพเหรอเห็นแจ็คพูดว่าเป็นอาชีพเลยใช่ไหม
อ่าใช่พี่ก็คือพอจบม.6 จากอัสสัมชัญก็ได้เซ็นสัญญากับชลบุรี
ครับ
โอ้อ่ะสำชัญชลบุรีนี่ถือว่าสมัยก่อนดังมากนะ
FC ใช่พี่เขา
ศรีราชา
เออเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะ
เรียกว่าเป็น ใช่พี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนพวกนักกีฬาขาสั้นพวก
มันก็ ตัวท็อปอะ
อ่า
บอลโรงเรียนขาสั้นใช่
นักกีฬาขาสั้นอืม
ใช่ ตั้งแต่ม.1 เลยป่ะอืม
หมายถึงอาชีพใช่ไหมพี่หรือว่าเล่นบอล
ก็ตั้งแต่เริ่มเล่นมา
ตั้งแต่เริ่มเล่นเลยคือจริงๆมันประมาณ9 ขวบ10 ขวบพี่
อ่
โห
แล้วก็แบบ
า
เริ่มเร็วนะน่ะ
เตะ ตอนประถมก็คือเป็นนักบอลโรงเรียนปกติทั่วไปจนเหมือนกับแบบไปคัดมต้น
อ่า อืม
แล้วก็เริ่มไปติดที่อัสสัมศรีราชา
อ่า
ก็เลยเริ่มเข้านักกีฬาแบบเป็นนักกีฬาเต็มตัวเลยใช่พี่จนจบม.6
เต็มตัวเลย
แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับ ชลบุรีไป
คือแจ็คก็ได้เหมือนโครงการอะไรนะ
อ๋อจะเป็น
สานฝัน
สานฝันคนไทยไป
อืม
ไปสเปนพี่
อ่า
ไป
ก็คือของบาร์ซ่าใช่ไหม
บาร์เซโลนาใช่ครับไปบาร์เซโลนาใช่
บาร์เซโลนาเลยนะ ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะ
อ่า
คือเล่นเป็นอะไรนะตำแหน่งเล่นเป็นอะไรนะ
จริงๆเล่นเป็นพวกกองหลังพี่
โก
อ่
อ๋อเหรอ
กองหลังใช่ใช่กองหลัง
าเป็นกองหลัง ซึ่งนั่นแหละก็ดูจริงจังนะแล้วทำไมถึงเลิกเล่นทำไมไม่ไปทางนั้นต่อ
มันหลายอย่างด้วยพี่ทั้ง เขาเรียกว่าอะไรพี่ มาตรฐานเราไม่คงเส้นคงวา
อ่า
อืม
อาการบาดเจ็บ
อ่า
บวกกับ เบียดพวกรุ่นพี่ที่เขาแบบเป็นระดับทีมชาติที่เขาอยู่มานานอะไรอย่างเงี้ยยาก
อืม
อ๋อ
แล้วก็เรื่องเงินเดือน
อ๋อตอนโหยุคนั้นก็ยังไม่เท่านี้มั้งเนาะ
อ๋อ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
มันยังไม่บูมเท่านี้
ยุคนั้นน่าจะยังน้อยกว่าสมัยนี้เนาะ
ใช่พี่สมัยนี้คือเขาดันเด็กเต็มที่มาก
อืม
สมัยนั้นไม่ค่อยพี่ถ้าคุณไม่สุดจริง
อืม
อ่า
ๆไม่มีโอกาสได้ขึ้นแน่นอน
ได้ข่าวว่าซ้อมอยู่กับเจเลยนี่ใช่ป่ะ
ใช่พี่จะรุ่นเดียวกับไอ้เจชนาธิป
พี่เจ อ่
อ๋อ
พวกไอ้ต้นนฤบดินทร์
า
อ๋
เก่งอดิศรพรหมรักษ์ตั้มธนบูรณ์อะไรพวกนี้
อทุกวันนี้เขาได้ดีหมดเลยนะ
ใช่พี่ของผมก็จริงๆก็มีช่วงหนึ่งที่ติดทีมชาติด้วยกัน
แล้วเราอ่ะ อ้าว อ้าวเหรอ
อ๋อติดทีมชาติเลยเหรอ
ใช่พี่แล้วก็เหมือนกับว่าชาญวิทย์ที่เขาอาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินเขาเป็นโค้ช
อ่า อ่าอ๋อช่วงนั้นเขาไปปลุกปั้นชลบุรี
อ
ใช่ครับแล้วเหมือนกับื
ถ้าจำไม่
ม
แบบ
ผิดอ่ะ
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องบอลว่ะต้องให้เขาคุย
เขาเรียก
อ่า
กันเองละ
เขาเรียกเราติดทีมชาติไปแต่ว่าเราไม่ได้ยินเรานอนอยู่บ้าน
อ่า อ้าวแค่นี้เลยเหรอวะ
คืออะไรครับเนี่ย
ใช่พี่
นี่คืออะไรครับเนี่ย
คือเขาเรียกเหมือนตะโกนเรียกอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่
คนเราจะพลาดโอกาสในชีวิตด้วยการที่ไม่ได้ยินเนี่ยนะ
แค่ตะโกนแค่เนี้ย
ไม่ไม่ ไม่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 พี่
อะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่พอไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้ว
เออ เออ
ตอนนี้ก็
เนี่ยตอนนี้อาชีพหลักเป็นอะไรครับ
เขาจะเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนพวก พ่อค้า resale
อ่า
เพราะเขา resale ก็คือ
รองเท้าเสื้อผ้า
อ๋อ
ของพวก sneaker ไล่จับของเอาง่ายๆพี่ผมพวกไล่จับของ
โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับใครที่สนใจนะครับก็ นี่เลยครับติดตามเขาได้นะครับใน IG เขานะครับเขาจะขายของอยู่เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเขาจะ
แท็กหาเขาได้เลย
แบบ มาเป็นแบบใน story เขาจะลงรัวเลยถ้าเกิดอันไหนที่แบบ
เออ
ไข่ปลาพี่
มาโอ้โหลงรัว
อันไหนที่ขายไม่ออกอ่ะจะลงรัวเลย
เอา
<laughs> เล่น surfskate มากี่ปีละ
รวมปีนี้ด้วยน่า2
2 ปี
ปีกว่าพี่ 2ปีประมาณนั้น
2 ปีโอเคมีการแข่งขันอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม
เคยลงแข่งแค่3 ครั้งพี่ที่
เออ
โคโค่จังหวัดชลบุรี
โคโค่
จะลงเป็น bowl freestyle
โคโค่อ๋อโคโค่
อ่า
ใช่พี่
สนามชลบุรีใช่ไหมไม่ใช่โคโค่โอเค
ใช่ใช่สนามชลบุรี แล้วก็จะมีเซิร์ฟสเปซที่ชลบุรี
อ่า
แล้วก็ลิคุโจ
นี่เราไม่พ้นจากชลบุรีเลยนะ
เฮ้ย
ที่เชียงใหม่
อ่า
บอลเราก็ไม่พ้นจากชลบุรีนะเราก็อยู่แถวๆนี้เหรอ
เออ
คือเหมือนเขามาจัดแข่งในช่วงที่เราแบบ อยากลองบ้างอยากลองลงแข่งบ้างเราได้แต่เล่น
อยากเล่นพอดี เออ ทำไมถึงอยากลง
คือก่อนหน้านี้ที่เห็นเขาแข่งกันนะพี่ตามพวกเลเบอะไรพวกเนี้ย
เออ อ่า
คือเขาไม่มี bowl
อ๋อเขามีแต่ wave ramp ใช่
ใช่เขา
ใช่
ไหม
มีแต่ wave ramp
ช่วง แรกมันเป็นอย่างนั้นพี่ช่วง
อ่
ใช่
แรกมั
า
พี่
นจะเป็นเซิร์ฟ
เซิร์ฟจ๋า
จ๋าแต่ด้วยความน่าเบื่อนะเขา
ใช่
อ่า
ก็ add เพิ่มเข้าไป
อ่าเป็น bowl freestyle อะไรก็ว่ากันไป
ก็น่าจะ
ใช่พี่
ทำให้ผมอะเห็นแจ็คนะ
อ่า
ว่าแบบ น้องคนนี้มันดุดันมันเล่นอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่สไตล์ที่ผมแบบชอบซะทีเดียวหรอกแต่พอเห็นไอ้แจ็คเล่นอะผมจะแบบไอ้นี่มันทำไมมันดุจังวะอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกสนุกไปกับมันไง
อ่า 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 อ่าโอเคเห็นแล้วล่ะพี่ก็เห็นอยู่โอ้โหกระโดดที่แบบอย่างโหดอ่ะ
เออ
ไม่กลัวเจ็บอ่ะเล่นไม่กลัวเจ็บเลยอ่ะ
เล่น เล่นแบบไม่มี limit พี่ชีวิตช่างแม่ง
อืม อ้าวเฮ้ย
นี่ไงสโลแกนไม่มี limit ชีวิตช่างแม่งเรีย
ไม่มี limit ชีวิตช่างแม่งพี่
เป็นไงบ้างครับพอแข่งแล้วเป็นไงบ้าง
บร้อย
โคโค่นี่ น่าตกรอบสองพี่เพราะว่า
อืม
ก่อนแข่งประมาณ3 วันไปซ้อมแล้วข้อเท้าบิด
อ๋อ
แต่พอวันถึงแข่งจริงเราก็แบบด้วยความที่เราลงสมัครครั้งแรก
อ๋อ
ก็อยากแข่งก็เลยแบบเหมือนพันผ้าล็อกฉีดสเปรย์
เอาละ
อืม
ล็อกเอาให้เต็มที่อ่ะ
ฝืนตัวเองฝืนตัวเอง
อ่า
แต่ก็เอาไม่อยู่อยู่ดีพี่
อ่า
แล้วบวกกับไม่ได้มีประสบการณ์ด้วย
อ่า
แต่มันเป็นการเจ็บอยู่แล้วถูกปะไอ้ข้อเท้าเนี่ยเพราะว่าอันนี้ที่รู้กันอยู่คือแจ็คเหมือนข้อ
ใช่พี่ ใช่ใช่
อ่า
เท้าจะหลวมๆอยู่แล้วใช่ไหมจากการแข่ง
ข้อเท้ามันหลุด
อ่ามันหลุด
มันเคยแตกพี่แล้วมันก็เลยออกมา
อ่า
จากบอลใช่ไหมโอเคจาก
จากบอลใช่ครับ
อืม
บอลเนี่ยมันก็เลยได้ฉายามาว่าแ
แตกคือหลุด
แจ็คคนเหล็กเหรอ
จ็คคนเหล็ก
ใช่พี่
อ่าโอเค
โชว์แขนที่ล้มบ่อยๆพี่เล่นเห็นแจ็คดู
เนี่ยพี่ แล้วก็แบบจริงๆมันก็ยังบวมอยู่
ดูแขนมัน
<laughs> โอ้โหเกี่ยว
ปู ใช่
คือมันอาจจะดูแรงนะแต่ว่าเนี่ยแหละมันทำให้แจ็คไม่หัก
เออ เออ
นะแจ็คเก็บตัวได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่ ใช่ครับแต่เจ็บ
เขาอาจจะมีประสบการณ์ในการแบบล้มทักษะกีฬาจากการเล่นฟุตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
มัน จากฟุตบอลเกี่ยวไหม จากฟุตบอลนี่เกี่ยวไหมถ้าเกิด
จริงๆในส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าไอการล้มจากฟุตแล้วจากฟุตบอลมาแล้วมาเป็นการล้มพวกเนี้ยมันเจ็บหรือไม่เจ็บผมว่า
อ่า
เหมือนร่างกายผมมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรพี่ถ้าเกิดแบบ
ด้านชินแล้วคือล้มจนบ่อยแล้ว
ใช่ใช่ คือเหมือนแบบอะดรีนาลีนถ้า
เออนี่
มึงไม่ล้ม
เออ
ไม่มัน
มันไม่มัน
มันไม่มัน
มันต้อง
อ่า
เสพติดความ
เจ็บเหมือนเสพติด
เจ็บปวด
ใช่พี่ มันจะเป็น feel นะพอเหมือนยิ่งล้มแล้วยิ่งแบบมา
เออ
เอาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel นั้น
เนี่ย นี่
แล้วก็พอกลับบ้านก็ไปเจ็บอยู่ที่บ้าน
มีใครบอกเพราะว่าเราซาดิสอ่ะ
มีต้องมีอยู่แล้วผมคนหนึ่ง
<laughs>
มีพี่ม
นะคิดในหัวเลยว่ามันซาดิสี
ถึงขั้นที่แบบเคยสอนเอาง่ายพี่
เออว่ะ
อืม
อ่า
เคยสอนผู้ปกครองไม่อยากให้เรียนด้วย
แล้วทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นต้นแบบที่โหดไง
เพราะเห็นเราเล่นแบบ
อ๋อกลัวเด็กๆจะตาม
โดดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่
อ่าดูมันเสี่ยงอันตรายเออถ้าพี่เป็นพ่อพี่ก็ไม่ให้ไปเรียนกับแจ๊ค
ใช่ใช่พี่ดูมันเสี่ยง ใช่พี่ดูเสี่ยงดูเสี่ยง
คือแบบ
<laughs> ดูทรงแล้วโอ้โหคนนี้โหดจังเลย
เวลาเรานั่งดูนะพี่เอ็กซ์ก็เป็นนะเราจะนั่งดูแจ็คเล่นอ่ะคือแจ็คอ่ะเป็นคนเล่นท่ายากที่บอกอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วพอล้มอ่ะมันล้มแรงนะ
อ่า
แต่สิ่งที่แจ็คทำคือมันไม่ได้ลงไปนั่งโอดโอยพักนะ
ใช่
มันซ้ำเลยพี่มันเล่นซ้ำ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 
ใช่ก็นั่นน่ะดิ เออ
ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบล้มด้วยความเร็วหรือความสูง
อืม
รู้สึกว่ามันเจ็บแป๊บเดียว
วิธีการล้มที่ถูกที่ควรอ่ะสำหรับแจ็ค
เออ
คิดว่ามันต้องยังไงลองอธิบายให้คนดูฟังหน่อย
ถ้าถูกควรถ้าตามทฤษฎีเลยจริงๆ
อืม
อืม
ผมไม่ได้มีทฤษฎีในการล้มอะไร
อืม
แต่ผมแค่รู้สึกว่าเหมือนเราพับตัว
อ่
เก็บตัวให้เล็กเหร
เวลาล้ม
า
อ
ใช่พี่เก็บตัวพยายามแบบอย่า
อืม
ดันกลางศอกเอามือค้ำอะไรอย่างเงี้ยพยายามเหมือนแบบห่อตัวแล้วเอาด้านข้างกระแทกลงพื้น
อืม
อ่
อืมอืม
เต็มที่มันก็น่าจะแค่ถลอก
า อ่า
แต่ถ้าเกิดเราเอามือค้ำบางทีกระดูกข้อมือใช่พี่เส้นเอ็นเอาศอกลงมันก็พวกกระดูกข้อศอก
เส้น เอ็น อืม เนี่ย
แตกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสิ่งที่ข้ามกันเยอะนะพี่ตัวผมเองก็ข้ามเหมือนกันก็คืออยากเล่นอ่ะแต่จริงๆแล้วการล้มที่ถูกต้องพื้นฐานกีฬาเนอะ
อืม อ่า
ใช่พี่
เออมันก็ต้องมีอย่างผมไม่ได้เล่นกีฬาไงอย่างแจ็คเนี้ยก็เหมือนเอามาใช้ได้ดีเลยนะถ้าเกิดใครที่จะเล่นก็ลองแบบศึกษาการล้มให้เป็นให้ถูกวิธีด้วยไม่ใช่แบบนึกจะเล่นก็เล่นเงี้ยเพราะมันก็เจ็บกันมาเยอะแล้วขนาดผมเล่นมานานก็โอกาสเจ็บก็มีเหมือนกัน
อ่า กลับมาที่เรื่องแข่งมีวันตะกี้นี้คุยกันแค่มีโคโค่ใช่ไหม
ยังไม่จบ
โคโค่ใช่พี่
ที่เจ็บก่อนแล้วอีกสองที่คืออะไรนะ
อีกที่หนึ่งเป็นเซิร์ฟสเปซ
เฟส
เซิร์ฟสเปซ
อันนี้ก็จะเป็น bowl
Bowl ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์เหมือนกัน
อ่า
โอ้ bowl ใหญ่ด้วย bowl ลึก
ใช่พี่ ใช่ใช่เป็น bowl ใหญ่แล้วซึ่งเราแบบ เล่นมาจากที่ ฟาร์เมอร์
อ่าโอ้
ที่
ฟาร์เมอ
ฟาร์มเมอร์
นนทบุรี
ร์โอเค
นั่นก็ใหญ่โตมโหฬารเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ฟาร์เมอร์นี่สูงเป็นตึกเลยนะ
ใช่ใช่คือเรา
เออ
เออ
เล่นแต่องศาสูงๆมา
เออ
พอมีเซิร์ฟสเปซแล้วเขาประกาศว่าเหมือนแบบเป็น bowl อันนี้
อ่า
อยากลงเลย
อา
ก็คือล่งสมัครทันทีแต่ว่าก็ได้ที่สอง
เฮ้ยก็
โอ้ย
ครั้ง
โอเค
ได้ที่สอง
นี้
นะ
ก็ไม่ธรรมด
ได้ที่สอง
ที่สองเอ
า
อลงสองครั้ง
ใช่ใช่แต่ว่า
ที่หนึ่งใครที่หนึ่งใคร
เลยที่สองโอเค
ที่หนึ่งเป็น น่าจะเป็นไทย
อ่า
ไทยเหรอ
เป็นพวกแก๊งสวิดดี้
อ่า
อ๋อโอเค
ใช่
แก๊ง
ซึ่ง
นครปฐมเหมือนกัน
นครปฐม
หลายคนเขาน่าจะเข้าใจเนาะ surfskate มันสามารถเล่นใน bowl เป็นแบบฟรีสไตล์ท่าต่างๆได้คล้ายๆสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
มันก็เป็นอย่างนั้นครับแต่ว่านั่นแหละคือถ้าเกิดเราเปิดใจไงที่ผมเคยพูดประจำแหละว่ามันแบ่งสายได้
เนาะ เออ อ่า
มันไม่ใช่บอกว่าใครถูกใครผิดแต่มันอยู่ที่คนชอบแบบไหนมากกว่าอย่างนี้
อ่า อืม
ใช่
ซึ่งสเก็ตบอร์ดมันก็มีเนาะใน bowl แบบนั้นอะซึ่งเซิร์ฟส
ใช่ครับ
ใช่
เก็ตเราก็สามารถลงไปเล่นแบบนั้นได้
ใช่พี่ได้
ใช่เพราะว่าสเก็ตบอร์ดเล่นใน bowl เล่นแล้วเหมือนเซิร์ฟน้ำผมก็เคยเห็น
อ่า อ่
ก็คือ
ใช
า
เข้าแล้วแบบออกเข้าทางเดียวมันเกิดขึ้นได้ครับ
่
เออ
มันแล้วแต่คนชอบอย่างเงี้ยอย่างแจ็คเขาชอบสายนี้ก็จะไปทางนี้
เออ อ่าโอเคแล้วครั้งสุดท้ายคือที่เชียงใหม่ใช่ไหม
เออ
ลิคุโจใช่พี่อันนี้ก็
ดิคุโจ
ลูกี้ป่ะใช่ป่ะ
คือ เขาเรียกว่าอะไรพี่ first อ่ะเป็น first comp
First com
เอออ๋อเออเพราะว่าแจ็คไม่เคยแข่ง wave ramp
ใช่ ไม่เคยลงแข่ง
ซึ่งผมด่า
เลย
wave ramp
มันประจำว่ามันขี้โกงมากคือต่อ
ใช่
<laughs>
ให้มันไม่เคยแข่งแต่มันก็เก่งเกินไปที่จะไปรังแกคนตรงนั้นไง
เออ
แล้วเจอใครพอไปแข่งแล้วเจอคนโหดแน่นอน
มี เด็ก12ขวบบ้าง
<laughs>
14 ปีบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็โดดไปทีก็30กว่าอะไรอย่าง
อ่า
ก็คือเป็น
งี้
First Com คือคนที่ไม่เคยแข่งที่ไหน
หน้าใหม่
ใช่
มาก่อน
อ่า
ซึ่งเขาไม่ได้นับรวมเรื่อง bowl ที่
ใช่
ใช่
แจ็คได้มาไงมันก็จะเป็น
อ่า
wave ramp wave ramp ก็จะเป็นที่เซิร์ฟเขาเล่นกัน
อ่า
ใช่
จริงๆอ่ะต้องพูดก่อนว่าแจ็คอ่ะเลือกเล่น bowl มาตลอด
อืม
ใช่พี่
แล้วอยู่ดีๆก็สนใจเลือกจะมาเล่น wave ramp
อ่า
ใช่ไหม
ใช่พี่เพราะว่าเหมือนกับแบบเราเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรพี่พอหลังๆเราไม่ได้เข้าที่ฟาร์มเมอร์
เออ
เราจะปักหลักอยู่ใต้ด่วน
อ่า
พอเล่นใต้ด่วนเขามีแต่ wave ramp
อืม
ก็เลยแบบเหมือนกับแบบเริ่มศึกษาใต้ด่วนมันมีพวกกลุ่มเพื่อนผมอยู่
เริ่มศึกษาได้ทำอะไร
อ่า
ใช่พวก homeless ที่
<laughs>
ปัจจุบันเข้าโรงพยาบาลไปแล้วคนหนึ่ง
แล้วนี่ไม่ได้มันไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริงนะ
เรื่องจริง
นี่คือขวัญใจ homeless
ขวัญใจ homeless
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นขวัญใจเขาวะ
ก็จะนั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาตีสองตีสามพี่
ชอบไปเล่นมันเล่นคนเดียวไงแจ็
อ๋อ
ผมก็จะเล่นอยู่คนเดียว
คอะ
homeless เขาก็จะมานอนดูผม
อ่า
ไม่รู้ว่าเขาหลับหรือตาเขาค้างพี่เขาจะนอน อย่างเงี้ยอยู่ข้างๆ
<laughs>
ramp
พูดถึงเรื่องความชอบเนี่ยถ้าให้บอกว่าชอบ
ครับพี่
surfskate เนี่ยแจ็คว่าแจ็คชอบกี่เปอร์เซ็นต์
เซิร์ฟถ้าตอนนี้100%พี่
อือหือ
เฮ้ย 100% ว่ะ
100% ใช่
แล้วสเก็ตบอร์ดอ่ะ
จริงๆก็ให้100เหมือนกันพี่
อ๋อแล้วฟุตบอลอ่ะ
ใช่
อ่ะ
ฟุตบอลพี่ตอนนี้ อยากให้100นะแต่เข่าไม่ไหว
แต่
อ่า
มันก็เล่นอยู่นะมันก็ยังเล่นบ้าง
ใช่ใช่ใช่ยังเล่นอยู่บ้างพี่ไม่ได้ทิ้งขนาดนั้นใช่
แต่สเก็ตบอร์ดอาจจะยังไม่ถึงจุดด้วยนะก็เลยยังเพราะตอนนี้น้องกำลังไปเรื่อยๆอยู่
ใช่พี่ยัง
เออ
แต่พยายาม
แล้วก็เป็นแววที่ดีด้วย
อยากไปแต่อาจจะด้วยอายุด้วยพี่
อ่าเออ
โหพูดซะ
มัน
พวกพี่รู้สึกแบบ
พูดแล้วสั่นไหวเลย
ไม่ถ้าอย่างสเก็ตไงแบ
สะเทือน
<laughs> อ่า
บผม 30แล้วเหมือนเด็กแม่งมาเก่งกันตอน10ขวบ 12ขวบแบบโห
อ่า เออเก่งมากด้วย
ใช่พี่แล้วเรา30แล้วเพิ่งมาเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
นะงั้นมันก็ไม่ทันเนอะจริงๆไม่ทันหรอกร่างกายเอาสนุก
มันก็เลยแบบใช่พี่มันก็แค่เอา สนุก
เออออกกำลังกาย
เอาสนุกมากกว่า ใช่
แต่ที่พี่เห็นก็คือแจ็คอ่ะเพิ่งเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นเมื่อไม่นานมานี้แหละจริงๆอ่ะคือ
อืม
ใช่
เห็นเอาเซิร์ฟลง bowl ตลอดเลยนะ
อ่า
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งก็เอาสเก็ตลง bowl เล่นเหล็กเฉยเลยเราก็คิดว่าคนเงี้ยต้องเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อนพอมา
ใช่พี่
อ่า
ถามน้องบอกไม่เคยเล่น
ใช่
เอามาถึงก็เล่นเลยแล้วก็เข้าเหล็กได้เลย
ไม่เคย ใช่ แค่รู้สึกว่าแบบมันน่าจะได้แหละ
อ่า
อะไรประมาณนั้นพี่
โอ
แต่วิธีเล่นของแจ็คก็จะเป็นคนที่ เน้นเรื่องการโดดนะถ้า
ใช่พี่
ความดุดันใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
มีไอดอลไหม
อืม
ไอดอลพี่เล่นเซิร์ฟสเก็ต
อ่าถ้าเซิร์ฟจะเป็น เขาน่าจะชื่อแจนนะพี่แจนบีน
อ๋อแจนบีน
เป็นโปรของ
อ๋อ
ไม่รู้นะนี่เราเรียกกันไม่ถูกเพราะเรา
เรา
อ่า
ไม่รู้เขาออกเสียงไงแต่คนไทยจะเรียกประมาณนี้แหละ
อ่า แจนบีน
แจนบีนเป็น yo rider
อ่า
โยเรเดอร์แล้วก็พวกฮิวโก้
ฮิวโก้ที่เขาร้อง
ฮิวโก้10 ล้อนะ
ใช่พี่นาเชที่แปะอยู่ใต้รถบรรทุก
เพลง
มันไปอีกทางนึงแบบมันฉีก
นี่
ใส่เลแบน
ไปเรื่อยเลยว่ะ
นี่ผมต้องเป็นตัวเบรกนะถ้าเกิดคอยตามด้วยก็คือจะไม่ได้อะไรแล้วเทปนี้
พี่ใส่เลแบนนั่นแหละไอด
<laughs>
โอเค
อลผมเลย
ฮิวโก้เป็นคนประเทศจริงๆเขาถือว่าเป็น yo rider ไหมไม่แน่ใจแต่ก็คือเล่นให้เหมือนกันนะ
ไม่แน่ใจใช่ใช่ใช่
ก็คือดุดันใช่ไหม
ใช่เขาจะเป็นสายพวก
ทำไม
early gap
อ่าเออใช่เห็นแจ็คทำบ่อยนะพวก
ทำไมถึง
early gap แล้วก็ท่าอะไรนะที่กระโดดอะ
เขาจะเป็นสายนั้น
boulate
bootleg อะไรป่ะ
บุเล็กใช่พี่เนี่ยเหมือนเสื้อผม
bootleg
บุเล็กเหมือนเสื้อผมเลย
เนี่ยไปแกเราต้องห้ามตอนไหนดีนะ
นี่
ท่าอะไรนะ
boulate
บนเลดใช่
อ๋อเออเออเออ
เนี่ยต้องเป็นคนตัว
มีบนเลด
ดึงตลอด
จริงๆมันเป็นท่าพวก street อะไรพี่
คือท่าที่เหมือนเราเอาเท้าออกจากแผ่นนะแล้วก็
ใช่พี่เป็นเท้าหน้า
ดึงแผ่นขึ้นมาโดดแล้วย่ำลงไปใหม่
ใช่พี่
อ่า
มันเหมือนง่ายนะแต่นั่นแหละเป็นท่าใจถึง
ยาก ใช่
ใช่แล้วก็มีคนเจ็บเยอะมาก
ใช่
ใช่
กับท่านี้
อืม
เพราะว่าลง
แต่เราอะเราไม่เจ็บ
ช่วงแรกก็มีพี่ช่วงแรกมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะแบบ ก็อย่างที่เคยบอกอะพี่ว่าแบบ
เออ
พอล้มทีนึงแล้วแบบเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ได้พอเหมือนโลกเปิดแล้วอะ
อ่าอ่า เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่
มันจะได้เลย
เอางี้พูดถึงล้มแบบหนักๆเนี่ยแจ็คเคยเจ็บหนักมั้งป่ะเพราะว่าท่าแต่ละท่าที่ทำมันก็ยากนะแล้วก็ฝึก
หนักสุดเหรอพี่ถ้าเล่นเซิร์ฟเลยก็จะมีแค่ ตอนที่ฝึก
อืม
ก็คือล้มแล้วเหมือนข้อมือแตก
โอ้เหรอ
อ๋อก็มีข้อมือแตก
ใช่พี่ข้อมือแตกคือล้มด้วยความที่แบบ
อ่า
ไถเฉยๆไถไปเข้าห้องน้ำพี่
ล้มง่ายใช่ไหม
เอาล้มง่ายๆ
เนี่ยส่วนใหญ่มันชอบเป็นอย่างนี้นะพี่เอ็กซ์
ใช่ ใช่
<laughs> เออจริง
มันชอบล้มง่ายๆ
ใช่
จริงจริงอันนี้จริง
คือไอ้ท่าหนักๆไม่ค่อยไปดูเลยส่วนใหญ่คนทำท่ายากไม่ค่อยเจ็บ
อืม
แล้วหนักสุดก็คือแผ่นตีหน้าพี่
เหรอคือตีแล้วหน้าแหกเนื้อหลุดอะไรเงี้ยเหรอ
เนี่ยดูมันใช้คำว่า
ไม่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 พี่คือเหมือนแบบ
บวมอยู่หน่อยนึง
ปลายช่วงแผ่นเอ้ยน่าจะช่วง ไม่แน่ใจว่าช่วง tail หรือช่วง nose
เหมือนมันลงมาแล้วเหยียบ
มันฟาดคือเราเหยีย
แผ่นเด้งขึ้นมา
บแผ่นแล้วก็ก้มหน้าพอดีแล้วแผ่นมัน
อ่า โอ้
เด้ง
เฉาะเข้า
เป๊ะ อ๋อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่แบบอ้าปากไม่ได้
เอ้ยเพราะแผ่นตีหน้า
เปล่าพี่ใส่รีเทนเนอร์
<laughs>
อย่าง boulate เนี่ยก็คือที่ชอบแจนบีนเนี่ยก็คือเห็นแจ็คเล่าว่าเคยไปเห็นแจนบีนเนี่ย
อืม
boulate เข้าหน้าเราเลย
ใช่พี่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
มันทำให้วิธีการ boulate แจ็คเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนใช่พี่คือก่อนหน้านี้แล้วก็เหมือนเรา
อันเนี้ยก็น่าสนใจนะ
bowl โดยการที่แบบเหมือนแผ่นอยู่ใต้เท้า
เออ
แล้วแค่กระโดดขึ้นแล้วเหยียบลง
อ่า
แต่พอเราไปที่ฟาร์มเมอร์เขามี
ที่เขามาทัวร์ที่ไทย
ใช่ใช่โย
ทัวร์
ใช่ไหม
ไรเดอร์
ใช่พี่
อ่า
มาทัวร์ที่ไทย
แล้วจังหวะผมนั่งอยู่อย่างนี้พอดีเลยนั่งโค้งเงี้ย
เออ อ่า
แซน
มาเลย
ใส่หน้าผมเลย
เออ
แผ่นขึ้นอย่างนี้เลยผมแบบโคตรเท่เลย
อ่า
หลังจากนั้นผมเปลี่ยนเลย
อ่า
เปลี่ยนวิธีการ bowl พยายามทำตาม
ก็คือทำตามเขาเลย
ใช่พี่
ก็คือยืดขาขึ้น
ใช่คือเหยียด
ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
ก็คือเหยียดตึงเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่เหยียดตึง
ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่า
เออเพราะเห็นตอนแจ็คกระโดดทุกครั้งเหมือนจะแบบเหยียดขาตามตึงมากอ่ะ
ใช่ แล้วแจ็คก็เอาไปสอนคนอื่นนะก็ไม่ใช่ว่า
ใช่พี่
เออ
คนอื่นจะทำได้นะ
อ่า
เพราะส่วนมากเขาจะดึงกลับไม่ทัน
อ๋อ
เพราะอะไรทำไมเราถึงทำได้
น่าจะเล่นบ่อยพี่
อ๋อไม่มีเวแบบว่าเฮ้ยก็ผมเก่งอ่ะพี่ไม่มี
อ๋อ
ไม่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 พี่เพราะว่าผมเล่นบ่อยด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบว่าเรา
ไม่เอิดหน่อยอ่ะ
มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำทีเดียวแล้วมันก็ได้เลยอะไรประมาณนั้น
มันเหมือน
อืมนี่แหละเอิดแล้ว <laughs> ทำทีเดียวได้เลย
มีคนมาจุดประกายนิดนึงแล้วมันก็ปลดล็อกไปเลยนะว่ามันทำแล้วดียังไง
ใช่ ใช่
และดีใจไหมที่ได้เจอแบบ เขาวันนั้นอะที่เขามา
เอาตรงๆพี่ผมไม่รู้จัก
อ้าวละ
เพิ่งมานั่นตอนนั้นไง
ในตอนนั้นน่ะไม่รู้จักเลยพี่ว่าคือใครตอนนั้นรู้จักแค่ลอสกี้
อ๋ออ๋อ
ล็อกกี้ล็อกกี้อีกแล้ว
อ่า
ใช่รู้จักแค่ลอสกี้เลยคนพว้กนี้คือเราไม่เคย
โอ
ใช่เขาไม่
ติดตามเลย
ไม่รู้ว่าใครแต่พอเห็นช็อต
ค่อย
ใช่
นั้นคือปุ๊บชอบเลย
แล้วเราแบบ คือใครวันนี้คือโคตรเก่งเลย
ดู
เออเว้ย
แบบ bowl 10 เมตร drop ลงมาเล่นขึ้นไปเล่นข้างบนแบบ โอ้กูเล่นอยู่โคตรนานเลยไอ้ drop 10 เมตร ผมใช้เวลาโคตรนาน
คือแจ๊กก็เป็นสิงห์สนามด้วยนะ
10 เมตรนี่ตึก
ใช่
แต่เขาอ่ะเพิ่งมา
ประมาณมี4 5 ชั้น3ชั้นได้นะ
ใช่พี่
ใช่ใช่พี่
โอ
เขาเพิ่
เขาเพิ่ง
้
งมา
มานะ
เพิ่งมาแล้วเล่นได้เลย
ใช่ส่วนแจ็คก็คือเป็นอยู่
ใช้เวลาประมาณ 5วิ
ปรับตัว
นั่นอยู่แล้ว
5 วิในการ
ใช่
drop ผมแม่งเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ผมยืนอยู่ตรงนั้นแบบขาโคตรสั่น
<laughs>
นะประสบการณ์เขาเยอะ
สูงมาก
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับก็นี่เลยครับ คนเหล็กนะครับเขาคนนี้นะครับไม่เคยเจ็บตัวหนักๆเลยนะครับมาเยี่ยมเยียนรายการเรานะครับผมมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหม
คนเหล็กแห่งวงการ
เหมือนกับว่าวงการตอนนี้วงการเซิร์ฟเขาก็ยังแบบไม่ได้หายไปไหนพี่เขาก็ยังเล่นกันอยู่ทุกที่
อืม อืม
อ่า
แต่แค่เหมือนกับว่าไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าต้องไปเล่นตามปั๊มตามลานจอดรถ
อ่า
ใช่เดี๋ยวนี้
อ่า
เหมือนทุกวันนี้มีสนามแล้ว
สนามก็มีนะอืม
อ่า
ใช่พี่มีสนามเยอะแล้วก็มี เพื่อนฝูงเข้ามาเล่นกันเยอะ
อ่า
ใช่พี่ก็แบบอยากให้ทุกคนกลับเข้ามาเล่นตามสนามอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าแบบ ได้เจอเพื่อนได้เจอผู้คนที่เขาแบบมีประสบการณ์
อ่า อ่า
ได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่
สนามไหนดีๆบ้างที่แบบแจ็คพอจะแนะนำได้ว่าแบบสนามตรงไหนมันดีแบบ
เออใช่
ส่วนมากจะประจำอยู่ที่เนี่ยแหละพี่
อ๋อที่นี่ก็คือ
ก็แบบ ลาวเฮาครับพี่สนามลาวเฮาใช่
โอเค โอเคคิดว่าจะไปอีกนะ
เออ
เออนั่นแหละก็มาที่นี่ก็เจอแจ็คแจ็คก็มาบ่อยครับแจ็คก็มาบ่อยถือว่ามาบ่อย
ใช่มาบ่อยอยู่
โอเค
แวะเวียนกันมา
อยากให้เชิญชวนหน่อยเชิญชวนคนที่เลิกเล่นไปแล้ว
ใช่
และให้เขากลับมาเล่นใหม่
รีบๆมานะพี่นะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
รีบๆกลับมาเล่น
นี่คืออะไรครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแบบเลิกเล่นไปเพราะแบบอาจจะมีง
เพราะงานเยอะแหละพี่ว่า
อ่
านอาจจะ
มัน
า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
ไม่ใช่ เรื่องหลัก
ก็แค่แบบอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเหมือนตอนนี้วงการเขาไม่ได้หายไปไหนยังอยู่เหมือนเดิมพี่ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า อ่า
ถ้าเกิดใครมองแจ็คเป็นไอดอลอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้เหมือนเตือนน้องๆหน่อยว่าจริงๆกีฬานี้ยังไงมันก็อันตราย
ใช่พี่
นะจริงๆอันนี้พูดแทนให้แจ็คก็ได้
เรื่องพวก safety อะไรพวกเนี้ย
อ่า
จริงๆถ้าเกิด ยังฝึกอะไรใหม่ก็ใส่ safety ซะหน่อย
ใช่พี่ดีสุดเลยใส่ safety ดีสุด
ใช่ถึงแจ็คมันจะไม่ค่อยใส่ก็เหอะก็อย่าไปจำอะไรมันมากนะก็ใส่เองไม่ต้องสนใจมันนะซื้อใส่ซะ
ใช่
โอเคฝากร้านฝากอะไรไหม
ตาม IG แล้วแหละ
จริงๆใน IG อะไรพี่ใช่
ติดตามได้เลย
ใช่ใช่
ติดตามน้องแจ็คได้นะครับใน IG นะครับแจ็คคนเหล็กนะครับ
ใช่ ดุดันครับคนนี้ นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะ
โอเค จ้ะ
ได้
มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมไหมอยากให้อะไรสั่นกระดิ่งอะไรอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ก็ยังจริงๆก็ยังย้ำเรื่องเดิมแต่น้องแจ็คย้ำไปแล้วแหละว่าเหมือน
อ่า
surfskate ก็ยังอยู่แล้วก็เนี่ยเราก็จะพยายามรายการเรา Read the Line ก็พยายามจะ
อืม
present character ของคนที่เล่น surfskate ในแบบต่างๆ เราจะไม่ได้จำกัดหรอกว่ามันต้องเป็นยังไงหรือเหมือนแจ็คเล่น street ผมก็ชอบอย่างเงี้ยนะเราก็อยากให้เห็นในมิติหลาย ๆ อย่างของ surfskate ครับผมแล้วถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็คือสัมภาษณ์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรมาใต้คอมเมนต์เราก็ได้นะครับ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะ
จ้า
ประมาณนี้ละกันพี่
ประมาณนี้ บ๊ายบาย
ดีครับบ๊ายบาย คุณนะแจ็ค
ครับพี่
เจอกัน
เย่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 